บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง นายท่านข้าพเจ้ามีแผนที่จะซื้อเวลาให้ท่านได้ นี่เป็นวิธีที่ข้าพเจ้าคิดไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อหลีกหนีจากปัญหา ตอนแรกข้าพเจ้าไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่เมื่อท่านอยู่ที่นี่หากข้าพเจ้าร่วมมือกับท่านก็จะไม่มีปัญหาใดๆ ชายชราตันชิงกล่าวอย่างตื่นเต้น ท่านผู้คุมเมื่อนิ้วกลับมาในภายหลังข้าพเจ้าจะบอกมันว่าท่านมีร่างกายของอีกาทองคำ ดังนั้นการปรากฏตัวของท่านทำให้โครงกระดูกนี้เคลื่อนไหวได้เต็มที่ และไม่จำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาผสานด้วย แล้วฉันจะวาดร่างให้นิ้วฉันควบคุมกระบวนการนี้ได้และวาดอย่างช้าๆ ฉันจะไม่เสร็จจนกว่าท่านจะส่งสัญญาณให้ฉัน ฉันคิดดูแล้วดูเหมือนว่าฉันจะกำลังวาดร่างกาย แต่ที่จริงแล้วฉันกำลังวาดกรงที่ทำด้วยเนื้อและเลือด นิ้วเทพได้ระบาดเจ็บสาหัสจากกรมยุติธรรมอาญามาก่อน และจิตใจของมันยังไม่ชัดเจนนัก นอกจากนี้คนนอกไม่สามารถเข้าใจสิ่งต่างๆ เช่น การวาดภาพได้ ฉันแน่ใจว่ามันจะตรวจจับล่วงหน้าได้ยาก งั้นก็รอให้มันรวมเข้ากับตัวมันแล้ว พบว่ามันเป็นกรง นั่นคงเป็นเวลาที่เราจะหลบหนี เพราะกรงนี้ถูกวาดด้วยสีของซากดวงอาทิตย์ จึงทำให้กรงนี้มีพลังมาก เดิมทีฉันคิดว่าจะดักจับมันได้หลายวัน แต่ด้วยทักษะของอีกาสีทองของท่าน ฉันคิดว่ามันสามารถดักจับได้นานกว่าครึ่งเดือน ถ้าอย่างนั้นช่วงเวลานี้ก็เพียงพอสำหรับให้เราหลบหนีได้แล้ว ลองดูว่าท่านมีแผนอะไรไหม ฉันจะได้ร่วมมือกับท่านเพื่อทำให้แผนนั้นสำเร็จ หลังจากพูดคำมากมายในลมหายใจเดียว ชายชราตันชิงก็พูดประโยคเพิ่มอีกประโยคหนึ่ง เอาล่ะ ท่านผู้คุมท่านคงไม่รู้ว่าฉันค้นพบว่าหลังจากที่นิ้วนี้หลบหนีออกจากคุก และได้ระบาดเจ็บจากปรมาจารย์วังด้วยพลังของอาวุธวิเศษต้องห้าม มันก็มีปัญหาในการคิดอยู่บ้าง มันเริ่มลืมเลือนไปบ้าง และดูเหมือนจะจำอะไรไม่ได้ สวีชิงเหลือบมองชายชราตันชิง พยักหน้าปิดตา และไม่พูดอะไรมุ่งความสนใจไปที่การดูดซับพลังจากซากของดวงอาทิตย์ ในขณะนี้อีกาสีทองของมันได้แผ่ขยายออก และยืดร่างของมันเข้าไปในซากศพ ในความคิดของสวีชิงขณะที่อีกาสีทองดูดซับอย่างบ้าคลั่งหางของมันก็ยังคงเติบโตขึ้นทีละอัน ในเวลาสั้นๆก็มีมากกว่า หกสิบ หางแล้ว ตามคำตัดสินครั้งก่อนของสวีชิงหลังจากที่จำนวนหางของอีกาสีทองเกิน เก้าสิบเก้า หางแล้ว มันจะก้าวไปสู่ขั้นที่สาม พลังของขั้นที่สามคือวิญญาณแรกเริ่ม และเนื่องจากอีกาทองคำล้มลงในวังสวรรค์ที่ห้า เมื่ออีกาทองคำก้าวไปข้างหน้าวังสวรรค์ที่ห้าของสวีชิงจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และร่างทารกกึ่งวิญญาณแรกเริ่มในวังสวรรค์ที่ห้าจะถูกสร้างขึ้นล่วงหน้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้สวีชิงก็รู้สึกมีความหวัง เวลาผ่านไปทีละเล็กทีละน้อย และในขณะที่อีกาสีทอง ดูดซับออร่าบนร่างของสวีชิงก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยคลื่นที่ทำให้หัวและชายชราเผ่าตันชิง รู้สึกหวาดกลัว ซากดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆ และความรู้สึกสดชื่นก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ในขณะนี้จากเหวอันไกลพ้นความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึง กลัวที่มาจากนิ้วเทพก็คำรามออกมา ทันใดนั้นนิ้วก็ปรากฏขึ้นที่นี่พร้อมกับผู้ฝึกฝนชาวต่างเผ่าจำนวนมากผูกอยู่ข้างหลัง โดยเฉพาะเผ่าเหยียนเหมียว ชาวเหยียนเหมียวเหล่านี้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และในความสิ้นหวังพวกเขาทั้งหมดถูกดีดด้วยนิ้ว และล้มลงไปยังซากของดวงอาทิตย์ ความจริงที่ว่าเผ่าของพวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้ หมายความว่าพวกเขามีความเชื่อมโยงบางอย่างกับดวงอาทิตย์ ดังนั้นในขณะนี้พลังงานจะถูกดูดซับอย่างรวดเร็ว โดยเศษซากดวงอาทิตย์ทำให้มันได้รับสารอาหาร ซึ่งในทางกลับกันก็ช่วยเหลือการปฏิบัติของสวีชิงอย่างมาก ถึงกระนั้นการที่นิ้วกลับมาก็ยังทำให้สวีชิงรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อเขาเปิดตาขึ้นและดูที่นิ้ว นิ้วนั้นก็สังเกตเห็นความผิดปกติของเนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์อย่างชัดเจน และความคิดทางจิตวิญญาณของมันก็เข้ามาครอบงำเขา ชายชราตั้นชิงที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกตื่นเต้นมากและพูดออกมาเสียงดัง ท่านผู้ยิ่งใหญ่ท่านเป็นเทพผู้ถูกเลือกจริงๆในช่วงเวลาที่ท่านไม่อยู่ข้าพเจ้าพบว่าท่านได้จับตัวคนพิเศษคนหนึ่งเอาไว้ได้ นั่นเขาเอง ชายชราตันชิงยกมือขึ้นและชี้ไปที่สวีชิง ท่านอาจจำบุคคลนี้ไม่ได้แต่เขาเป็นผู้พิทักษ์ของแดนหนึ่งร้อยสามสิบสองของเราข้าพเจ้าเพิ่งตรวจดูเขาอย่างละเอียดบุคคลนี้มีร่างกายเหมือนอีกาสีทองเขาสืบเชื้อสายมาจากดวงอาทิตย์ การปรากฏตัวของเขาคือพรจากสวรรค์และโลกที่ประทานให้แก่ท่านท่านเท่านั้นที่สามารถทำให้โครงกระดูกดวงอาทิตย์มีสีสันในระดับหนึ่งได้ ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถวาดร่างศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้แล้ว ฉันตื่นเต้นมากเมื่อคิดถึงเกียรติที่จะได้รับการวาดภาพร่างอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ถูกเลือกอันยิ่งใหญ่ด้วยตัวเอง ชายชราตันชิงมีท่าทีเคร่งขรึมจริงจังอย่างยิ่งเขาคุกเข่าลงใต้นิ้วและพูดด้วยความตื่นเต้น นิ้วเทพเจ้าส่งเสียงดังและหันตัวกลับอย่างกระทันหันล็อกไปที่ซากของดวงอาทิตย์และส่งคลื่นแห่งความปรารถนาอันชัดเจนออกมา เมื่อคลื่นนี้เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบก็สั่นสะเทือนความว่างเปล่าเริ่มแตกสลายและมีรอยร้าวปรากฏบนพื้นดิน ชายชราตันชิงรู้สึกกลัวและยกมือขึ้นเพื่อวาดภาพแต่ในขณะนี้สวีชิงระงับความอึดอัดในการเผชิญหน้ากับเทพเจ้าและพูดด้วยเสียงที่ทุ้มลึก ท่านเทพพลังของดวงอาทิตย์ที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบได้ให้เวลาฉันอีกสักหน่อย ฉันจะสามารถทำให้ดวงอาทิตย์ยังคงทำงานอยู่ได้ และร่างกายที่วาดด้วยเนื้อ และเลือดของดวงอาทิตย์ที่ทำงานได้เต็มที่จะสมบูรณ์แบบมากขึ้น และอัตราความสำเร็จจะสูงขึ้น ท้ายที่สุดแล้วซากดวงอาทิตย์นั้นก็หายากและความล้มเหลวหนึ่งครั้งก็เท่ากับความล้มเหลวทั้งหมด ท่านเทพทำไมจึงไม่รออีกสักหน่อยล่ะ ขณะที่สวีชิงกำลังพูดอยู่อีกาสีทองในร่างกายของเขาก็กระจายตัวออกไปในวงกว้างทำให้ดวงอาทิตย์ยังคงอยู่ และเนื้อและเลือดปล่อยลมหายใจแห่งการฟื้นคืนชีพที่แข็งแกร่งขึ้น และนิ้วของเทพเจ้าก็สับสนเล็กน้อย หลังจากความคิดศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวครอบงำมัน ราวกับว่ามันกำลังคิด มีประกายแวววาวเล็กๆน้อยๆในดวงตาของชายชราเผ่าตันชิงที่ยืนอยู่ข้างๆสิ่งที่สวีชิงพูดนั้นแตกต่างไปจากแผนที่พวกเขาเคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้ สวีชิงไม่สนใจชายชราเขาจ้องดูนิ้วเทพระงับความกังวลในใจแล้วพูดอีกครั้ง ท่านเทพชาวเหยียนเหมียวที่ท่านนำกลับมาครั้งนี้มีโครงสร้างร่างกายพิเศษที่เหมาะกับการเพิ่มสีสันมากท่านยังได้เห็นด้วยว่าพวกเขามีประโยชน์มากดังนั้นหากมีพวกเขามากขึ้นผลลัพธ์ก็จะดีขึ้น นอกจากนี้หากมีแสงอรุณรุ่งก็สามารถทำให้แสงอาทิตย์ที่เหลืออยู่ไปถึงจุดสุดขั้วได้ในพริบตาเดียวเช่นกัน สวีชิงกัดฟันและพูดช้าๆเขาได้อ่านบันทึกของภูเขาเฉาเซี่ยแสงอรุณรุ่งสุดท้ายปรากฏขึ้นเมื่อกว่าเจ็ดสิบปีที่แล้วและถูกวางดาบเก็บออกไปในเวลานี้แสงอรุณรุ่งที่นี่ไม่ปรากฏมาเป็นเวลานานแล้ว สวีชิงไม่เคยโกหกตั้งแต่ต้นจนจบทุกอย่างที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง มันสามารถเพิ่มผลลัพธ์ได้ดีขึ้นจริงๆและคุณสมบัติพิเศษของชนเผ่าเหยียนเหมียวก็สามารถช่วยเหลือได้ดีมากจริงๆส่วนแสงอรุณรุ่งนั้นเดิมทีมีความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและจะสมบูรณ์แบบหากสามารถผสานเข้ากับธรรมชาติได้ หลังจากที่นิ้วเทพกวาดผ่านด้วยความคิดอันศักดิ์สิทธิ์คลื่นความกระสับกระส่ายก็แผ่ออกมาจากร่างของมันหลังจากหายใจเพียงไม่กี่ครั้งมันก็หายไปจากที่นี่ทันทีและมุ่งตรงไปสู่ระยะไกล เมื่อมองดูนิ้วที่เคลื่อนออกไปสวีชิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจเขาแค่กำลังเดิมพันอยู่เขาวางเดิมพันว่าความหลงใหลที่นิ้วเทพมีต่อร่างกายนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใด และเนื่องจากชายชราเผ่าตันชิงสามารถใช้วิธีนี้เพื่อขับเคลื่อนนิ้วเทพได้สวีชิงจึงรู้สึกว่าเขาสามารถทำได้เช่นกันและมันจะน่าเชื่อถือมากกว่าซึ่งหมายถึงความคิดริเริ่มที่สร้างสรรค์ บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ท่านมีวิธีการที่ดีจริงๆชายชราเผ่าตันชิงยิ้มและมีประกายเล็กน้อยในดวงตา สวีชิงไม่สนใจเขา โดยอาศัยโอกาสที่นิ้วออกไปเขาเร่งเร้าให้อีกาทอง เพิ่มการดูดซึมทันที ยิ่งกว่านั้น หากนิ้วเทพออกไปค้นหาแสงยามเช้าจริงๆครั้งนี้ มันคงไม่กลับมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะแสงอรุณรุ่งไม่เพียงแต่หายากเท่านั้น แต่ยังไม่ปรากฏมาเป็นเวลานานแล้ว สวีชิงจึงตัดสินใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะพบได้ง่ายๆ จำนวนหางของอีกาสีทองพุ่งสูงขึ้นเป็นมากกว่า แปดสิบ หางแล้ว เขาไม่ได้อยู่ไกลจากการบุกทะลวง สวีชิงรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาแน่ใจว่าเมื่อถึงเวลาที่อีกาสีทองของเขาทะลุไปถึงระดับที่สาม เขาจะสามารถหลุดพ้นได้ในเวลาเดียวกัน ด้วยความช่วยเหลือของอาวุธวิเศษต้องห้ามที่มอบให้โดยปรมาจารย์วังดาบ เขามั่นใจมากว่าเขาสามารถหลบหนีจากที่นี่ได้ ส่วนหัวที่อยู่ไกลออกไปนั้น มันได้เห็นเกมที่ซ่อนอยู่ระหว่างสวีชิง กับชายชราเผ่าตันชิงแล้ว จึงแอบปีนขึ้นไปบนหลังสิงโตหิน และกระซิบพร้อมกับเตรียมที่จะใช้โอกาสนี้หลบหนีหลังจากที่ทั้งสองคิดผลลัพธ์ได้ และเวลาก็ผ่านไปเหมือนเช่นเคย ออร่าของสวีชิงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และจำนวนหางของอีกาสีทองก็เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสาม หาง ยังคงดำเนินต่อไป เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก และเมื่อหางถึง เก้าสิบเจ็ด ทันใดนั้น ก็มีคลื่นรุนแรงจากทะเลลึกที่อยู่ไกลออกไป และชั่วขณะต่อมานิ้วของเทพเจ้าก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ด้านหลังมีชาวเผ่าเหยียนเหมียวจำนวนหลายพันคน แต่ละคนสิ้นหวังและร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนา หากเป็นแค่นั้นก็คงจะดี แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของสวีชิงสั่นไหวอย่างรุนแรง ก็คือมีแสงหลากสีสันอยู่บนนิ้ว ซึ่งถูกผูกไว้ด้วยแสงนั้น แสงสว่างนี้ดูเหมือนจะมีชีวิตทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ และยังแผ่ความรู้สึกบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ ราวกับว่าแม้ว่าจะเกิดเมื่อดวงอาทิตย์ตก แต่ก็เป็นตัวแทนของความหวังและชีวิตใหม่ ในตอนนี้มันส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา แสงนั้นสว่างจ้ามาก และมันยังส่งแรงกดดันที่น่าตกใจอย่างมากอีกด้วย สำหรับสวีชิงรู้สึกว่ามันมีค่ามากกว่ากิ่งก้านของต้นไม้ลำไส้เซียนทั้งสิบต้นมาก เมื่อเขามองไปที่แสงสว่างการหายใจของสวีชิงก็เร็วขึ้นดวงตาของเขาเบิกกว้าง และชื่อของมันก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาทันที แสงอรุณรุ่ง อีกาสีทองที่อยู่เบื้องหลังเขาซึ่งกำลังดูดซับซากของดวงอาทิตย์ ยังปล่อยความปรารถนาอันแรงกล้าออกมาในขณะนี้ ราวกับว่ามันต้องการทั้งซากและแสงสว่างนี้ หาเจอมันจริงๆเหรอ จิตใจของสวีชิงอยู่ในความสับสนวุ่นวายอย่างยิ่ง เขาพบว่าสิ่งนี้น่าเหลือเชื่อ เขาไม่ทราบว่านิ้วเทพนี้ทำได้อย่างไร แสงอรุณรุ่งยามเช้านั้น หายากยิ่งนัก และไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ตอนนี้ มันนำอันหนึ่งกลับมาได้จริงๆ ในส่วนของชาวเหยียนเหมียวจำนวนนับพัน เขาไม่สนใจพวกมันเลยในขณะนี้ ความสนใจทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่กับแสงอรุณรุ่ง ในเวลาอื่นสวีชิงคงจะรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากเมื่อเขาเห็นโชคดีเช่นนี้แต่ตอนนี้ เขากลับรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาต้องการเวลา ดังนั้นเขาจึงบอกกับนิ้วเทพว่าเผ่าเหยียนเหมียวสามารถให้ความช่วยเหลือได้ในขณะที่แสงอรุณรุ่งสามารถไปถึงขีดสุดได้ เขาคิดว่าจะต้องใช้เวลานานมากในการค้นหาดังนั้นเขาจึงมีเวลาเพียงพอที่จะทำให้ตนเองบุกทะลวงไปอีกขั้นและทำลายข้อจำกัดที่อยู่รอบตัวเขาแล้วหลบหนี แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่านิ้วเทพจะกลับมาเร็วขนาดนี้ และนำแสงยามเช้ากลับคืนมา ขณะที่จิตใจของสวีชิงกำลังสั่นคลอนนิ้วที่กลับมาก็ดีดกลับและทันใดนั้นเผ่าเหยียนเหมียวหลายพันคนก็รีบวิ่งตรงไปหาสวีชิงพร้อมเสียงกรีดร้องอันแหลมสูงและรวมเป็นเนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์ที่เหลืออยู่รอบตัวเขา ในทันใดนั้นเผ่าเหยียนเหมียวเหล่านี้ก็กลายเป็นสารอาหารที่ถูกละลายอย่างรวดเร็วและถูกดูดซึมโดยเนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์ที่เหลือเพื่อบำรุง และลำแสงแห่งรุ่งอรุณที่ราวกับสมบัติล้ำค่าก็พุ่งตรงไปหาสวีชิงด้วยการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว สวีชิงนิ่งเงียบ แสงสว่างเข้ามาใกล้ในทันใดและจมลงในเนื้อและเลือดที่อยู่รอบๆตัวเขาในช่วงเวลาต่อมามันก็ถูกอีกาสีทองดูดออกไปและระเบิดในร่างกายของเขาต่อไปโดยสร้างรังสีสีสันต่างๆที่กระจัดกระจายมาจากเนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์ มองดูในระยะไกลซากดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในขณะนี้ คลื่นยักษ์อันทรงพลังแผ่ขยายออกไปจากภายในสั่นสะเทือนไปทุกทิศทุกทางการบำรุงจากเผ่าเหยียนเหมียวหลายพันคนยังช่วยเร่งผลลัพธ์ภายในเนื้อและเลือดอีกด้วย หางของอีกาสีทองพุ่งไปถึง เก้าสิบเก้า หางโดยตรง หางที่หนึ่งร้อยกำลังปรากฏขึ้นด้วยความเร็วสูงและการฝึกฝนของสวีชิงก็เพิ่มขึ้นเช่นกันในขณะนี้ลมหายใจแห่งวิญญาณแรกเริ่มกำลังก่อตัวอย่างต่อเนื่องจากร่างของอีกาสีทอง ขณะเดียวกันก็มีเสียงดังออกมาจากนิ้วของเทพเจ้าหลังจากที่ความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ของมันผ่านเข้าสู่เนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์แล้วมันก็เพิกเฉยต่อการเพิ่มขึ้นของหางอีกาสีทองและตรงไปหาชายชราตันชิงโดยกดหน้าผากของเขา จิตสำนึกทางจิตวิญญาณอันโหดร้ายปะทุออกมาจากภายในเหมือนกับว่าเขาไม่มีความอดทนอีกแล้วและความบ้าคลั่งและเจตนาที่จะฆ่าแบบนั้นไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไปราวกับว่าหากร่างกายของเขายังไม่สามารถถูกดึงออกมาได้ความโกรธของนิ้วเทพจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวในพริบตาเดียว ชายชราจากเผ่าตันชิงตัวสั่นรู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามาและพูดออกมาเสียงดัง ไม่เป็นไรท่านผู้ถูกเลือกฉันจะวาดร่างกายท่านทันที ในขณะที่เขากำลังพูดชายชราจากเผ่าตันชิงก็รีบหยิบพู่กันออกมา และวาดเส้นตรงบริเวณเนื้อและเลือดของดวงอาทิตย์ที่สวีชิงอยู่ทันใดนั้นเลือดและพลังงานจำนวนหนึ่งก็กระจายออกไป และไปรวมตัวอยู่ตรงหน้าปลายพู่กันของชายชรา ราวกับว่ามันกลายเป็นสีและหมึก หลังจากที่เขาจุ่มมันไปสองสามครั้ง เขาก็เริ่มวาดที่ด้านข้างอย่างรวดเร็ว เพียงใช้จังหวะไม่กี่ครั้งก็สามารถร่างโครงร่างของร่างกายได้อย่างคร่าวๆ หลังจากสังเกตฉากนี้ความหงุดหงิดของนิ้วเทพเจ้าก็ลดลงเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอันแรงกล้า เขาเพิกเฉยต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง และความคิดทั้งหมดของเขาก็มุ่งไปที่โครงร่างของร่างกายที่ถูกเปลี่ยนแปลงโดยชายชราแห่งเผ่าตันชิง ท่านผู้ถูกเลือกท่านสามารถผสานความคิดศักดิ์สิทธิ์ของท่านเข้ากับร่างกายนี้ทีละน้อยได้ตั้งแต่เริ่มต้นขณะที่ฉันวาดภาพ นี่เป็นวิธีที่ฉันคิดขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับท่าน ท่านผู้ถูกเลือกวิธีนี้สามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้อย่างมาก และลดการปฏิเสธได้ ชายชราเผ่าตันชิงพูดอย่างรวดเร็ว บางทีอาจเป็นเพราะการบริโภคของภาพวาด หรือเพื่อเน้นย้ำความพยายามของเขา ร่างกายของเขาจึงเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในขณะนี้เขาไม่สง่างามเหมือนอย่างเคยอีกต่อไป แต่ดวงตาของเขาแสดงให้เห็นถึงความบ้าคลั่ง ผมของเขายุ่งเหยิง และรูปร่างที่แท้จริงของเขาก็ถูกเปิดเผย นิ้วเทพได้รวมจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์เข้ากับโครงร่างของร่างกายทันที ในขณะที่ชายชราเผ่าตันชิงกำลังวาดภาพ การผสมผสานก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และร่างกายก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น เมื่อเห็นฉากนี้สวีชิงก็รู้สึกวิตกกังวลอย่างมาก เขารู้ว่าเขามีเวลาเหลือไม่มาก เมื่อชายชราเผ่าตันชิงทำการทาสีร่างกาย เสร็จผลที่ตามมาก็จะไม่อาจควบคุมได้อย่างสิ้นเชิง